สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับทอมเมืองกาญจน์ นะครับกับ วิดีโอรีวิวนะครับพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดต้นลำไยนะครับ ดูครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอัปเดตนะครับผม ดูครับสนิมแดงๆครับ แดงสวยนะครับผมใต้ฐานที่เห็น นะครับก็จะเป็น ปิดทองนะครับปิดทองปิดทองเปลไว้นะครับผมจากองค์ พระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับผมก็ ท่านปิดทองเองให้นะครับ ดูครับผมให้ดูทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับพิมพ์ใหญ่ตอนนี้ที่อยู่กับผมนะครับพร้อมออกเลยนะครับผมอยู่สององค์นะครับที่เห็นนี่แหละครับ ก็เมื่อวานนะครับต้อง ต้องขอขอบคุณนะครับพี่อู๊ดนะครับพี่อู๊ดพี่อู๊ด นะครับพี่อู๊ดร้อยเอ็ดนะครับพี่อู๊ดร้อยเอ็ดนะครับเหมาไปเลยนะครับผมให้ราคาเหมาไปเลยสององค์ นะครับสององค์ผมให้ราคาเหมาไปเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่เคยโกหกนะครับผมก็ แยกเดี่ยวได้เหมาได้นะครับสะดวกราคาไหนลองแจ้งผมมานะครับถ้า ถูกใจถูกคอผมออกให้ได้ผมก็ออกให้เลยนะครับผมไม่มีกักนะครับผม ดูครับโอ้โหแดง สนิมแดงมากอันนี้เนื้อชินตะกัวนะครับไม่ใช่เนื้อเหล็ก โหแดงแบบ แดงได้ใจอะครับเรียกแดงได้ใจ โอ้โห นะครับสององค์นะครับ มาพร้อมกล่องเหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกล่องเหมือนเดิม นะครับ ใครที่ ดูมีเพื่อนๆแซวผมว่าโหมีคลิปพระท่ากระดานวัดต้นลำไย หลายคลิปจังนะครับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับอาอา นะครับก็เลือกดูนะครับ แล้วก็ถามผมเข้ามาได้เลยว่าองค์นี้ยังอยู่ไหมองค์นี้ยังอยู่ไหมหรือไม่ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม แอดตามเบอร์นี้ได้เลยหรืออยากจะโทรมาคุยอยากได้ยินเสียงผมก็โทรมาคุยได้เบอร์นี้เหมือนกันนะครับผม จริงๆก็มีเพื่อนๆบอกว่าอยากให้ผมไลฟ์สดแบบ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 เรียวเลยผมก็ <laughs> ผมพูดตรงๆนะคนติดตามผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าไลฟ์แล้วจะมีคนดูสักเท่าไหร่นะครับก็ขอทำเป็นวิดีโอคลิปและการสั้นๆนะครับผม มานะครับมานะครับหรืออยากได้พิมพ์ เล็กพิมพ์กลางนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลย จัดให้ได้หมดนะครับผมหรือจะเอาพิมพ์เล็กใหญ่กลางนะครับในหนึ่งชุดมีสามองค์นะครับ พิมพ์ละหนึ่งองค์มีราคายกชุดให้นะครับถ้าใครอยากได้ เอาไปบูชาบนหิ้งพระไปเป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ตามวาระต่างๆนะครับจัดให้ได้หมดนะครับขอแค่แอดไลน์หรือโทรมาคุยกันนะครับต้องการยังไงบอกนะครับผม สวยสดงดงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยจริงๆนะครับพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่กรุวัดต้นลำไยนะครับผม สวยพิธีดี ตะกั่วดี ขลัง โอ้โห ชอบนะผมชอบเวลาเพื่อนๆเข้ามาคุยและแลกเปลี่ยนความ ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ภายในเขตเมืองกาญจนบุรีหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นก็ตามนะครับ ผมเช่าหากับ เจท่านหนึ่งนะครับหวังว่าเจคงได้ดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ เจบอกว่า ตอนไปเช่าเจไปเจอทหาร ทหารใช้คำว่ามาเช่าเหมาเลยนะครับ เพื่อเอาลงไปที่จังหวัดสามชายแดนภาคใต้เพื่อไปแจกกับทหารที่ประจำการอยู่ที่นู่นนะครับ แสดงให้เห็นถึง พุทธาคมของพระท่ากระดาน กุวัดต้นลำไยนี้จริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกลองไปดูครับ เกจิที่ปลุกเสกแต่ละท่านเป็นเกจิดังๆทั้งนั้น นะครับแล้วก็องค์ ประธานในพิธีคือองค์พระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเนี่ย ท่านก็เป็นถึงพระสังฆราช นะครับคงไม่ต้องบอกว่าพระสังฆราชนี่ จะต้องมี คุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับลองศึกษาลองหาข้อมูลดูรู้แน่นอน นะครับผม ครับเดี๋ยวทิ้งท้ายเลยนะครับกับพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่กูวัดต้นลำไยนะครับติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาเบอร์เดิมศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับทอมเมืองกาญจน์จะรอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆอาๆทุกท่านอยู่นะครับผม โอเคครับคลิปนี้จากไปก่อนครับสวัสดีครับผม